สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆวันนี้นะครับ วันนี้ขอนำ ทุกๆท่านนะครับมาที่ งานกาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ของอำเภอเกาะสมุยนะครับ อีกครั้งนะครับ วันนี้มาเดินเล่นมาดู ผู้คนแล้วก็มาดู ร้านค้าอาหารประเภทต่างๆนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ ดูแล้วโอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็น่าอร่อยมากนะครับ ดูสิครับมีโอ้อาหารหลากหลายชนิดเลยนะครับ นี่ก็เป็น ไส้อ่อนนะครับ ไส้อ่อนบาร์บีคิวนะครับ ไข่หมึกนะครับ โอ้ มันยายไม่ไหวเลยนะครับ ถ้า ท่านที่อยู่เกาะสมุยถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ มา มาชมมาชิมกันได้ด้วยตัวเองนะครับ ผม ก็เดินดูแล้วก็ ถ่ายภาพแล้วก็ มาให้ทุกๆท่านได้ชื่นชมกันนะครับโอ้ ผู้คนก็เยอะแยะเลยนะครับ แน่นเอียดเลยนะครับ มาสนุกสนานกันนะครับ อ่า คืนนี้ก็มีคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตมีแทบทุกคืนเลยนะครับ ก็มาชื่นชมกันตามใจชอบได้เลยนะครับ